ลัดสั้นง่ายที่สุดเลยแค่รู้แค่รู้สึกแค่รู้แค่รู้สึกไม่ได้ยากอะไรเลยการภาวนาอย่างนี้ไม่ยากแล้วกว้างมากเราไม่ต้องไปจำกัดวิธีการอะไรทั้งนั้นเลยแค่รู้กับแค่รู้สึก สิ่งไหนเกิดขึ้นมาแค่รู้ นะลองฝึกไปทีละทางทีละทางแล้วก็เชื่อมต่อกันให้หมดแล้วทุกเวลาเลย นะเราจะอยู่ที่ไหนไม่มีคำไม่มีจำกัดการไม่มีเวลาไม่มี ไม่มี เงื่อนไข ในการภาวนาเลย ทุกอย่างเป็นการรู้หมดเลย นะจะแค่ตื่นตั้งแต่ตื่นขึ้นมาหลับไปเนี่ย ภาวะของถ้าเรารู้เรารู้อย่างเงี้ยโอ้โหเราภาวนาได้ตลอดทั้งวัน จะทำงานหรือคุยจะพูดจะคุยจะทำอะไรก็ช่างเราไม่มีขีดจำกัด เราไม่มีขีดจำกัดให้มันที่จะไม่รู้เพราะรู้เนี่ยมันรู้เองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราปลุกให้มันตื่นแค่นั้นเอง เราจะเป็นรู้ที่มีสติ รู้โดยอัตโนมัติแต่เป็นรู้ที่เป็นพื้นหลังของทั้งหมดเลย ทั้งชีวิต เราจะรู้อย่างมีสติเราจะเห็นมันเหมือนกับว่าเราถอยห่างออกมา ถ้าเราถอยห่างมาจนไปถึงหลังห้องเนี่ยเราจะเห็นคนในห้องหมดเลย แต่ถ้าถ้าเราไม่ฝึกตัวนี้นะ ตัวรู้ของเราจะเข้าไปไปอยู่ใกล้ เข้าไปอยู่กลุ่มอย่างเงี้ย เออไปอยู่ร่วมกันอย่างไปอยู่กลางห้องอย่างเงี้ย ไปอยู่กลางห้องไอ้คนที่อยู่ข้างหลังอาจารย์ก็จะไม่เห็นละ จะเห็นแต่อยู่คนข้างหน้าหรือคนข้างๆแต่ถ้าเราถอย ถอยการรับรู้ของเราเนี่ย ไปอยู่ข้างหลังไปติดผนังอย่างเงี้ย เราจะเห็นคนทั้งหมดเลย เห็นไหม เพราะว่าการการรู้ตัวเนี้ยไม่ใช่รู้เข้าไปใกล้หรือเข้าไปเป็น นะไม่ใช่เข้าไปเป็นแต่เห็น คำว่าเห็นนี่คือถอยหลังออกมา ถอยหลังออกมาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะแค่เห็น ไม่ได้เข้าไปใกล้เราจะทำใช่ไหมเราจะเข้าไปร่วมกับเขาแต่ถ้ามันอยู่ห่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้ไง มันแค่เห็นกันนั่นเองไม่ยุ่งแค่เห็นแค่เห็นแต่รู้ไหมรู้ เห็นไหมตั้งใจรู้ไหมไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งไปจ่อไปทุกคนอะเราจ่อทุกคนไหมไม่ได้จ่อ แต่เห็นหมดทุกคนนะใครทำอะไรใครมีอาการยังไงเห็นหมดรู้หมด แต่ไม่ได้จ่อถ้าเราจ่อคนใดคนหนึ่งเนี่ยคนอื่นเราเห็นไหม ไม่เห็นเห็นไหม ในภาวะรู้มันจึงเห็นทั้งหมด แต่ก็ไม่เป็นกับอะไรทั้งหมดปล่อยให้เขาเป็นไปของเขาเอง อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าตื่นรู้คือมันเห็นทั้งหมด ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แค่ เข้าไปใกล้หรือมองแค่คนเดียวมองคนเดียวก็คือเราจ้องอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งเราจะไม่เห็นคนอื่น ปัญญาปัญญามันเกิดอันไหนมันเกิดอ่ะ กับเห็นคนเดียวกับเห็นหลายคนในปัญญาไหนเกิด นะถ้าเราเห็นทั้งหมดนี่ เราจะรอบรู้ทั้งหมด ปัญญามก็เกิด เกิดหมดเลยจะแก้ไขก็คือเหมือนกับองค์กรรวมอ่ะเราสามารถแก้ไขได้เลย เราเห็นจุดบกพร่องหมดเลยในในกลุ่มเนี้ย เห็นไหมอันนี้คือภาวะของการเห็นไม่เข้าไปเป็น เนี่ยมันจึงคนละอย่างถ้าเราฝึกตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้เนี่ยมันจะถอย มันจะถอยมี มีระยะห่างของมันอ่ะ นะมันเหมือนกับถอยห่างมีระยะของมันอย่าเข้ามาใกล้นะอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาใกล้แล้ว อันตราย ให้ มีระยะห่าง นะ keep distance ไว้นะมีระยะห่าง ให้มันเอาให้มันห่างออกไปนะมันจะได้ปลอดภัย อยู่ห่างๆนี่ปลอดภัยนะอยู่ใกล้ไม่ปลอดภัยหรอก อ่าพอมันเป็นห่างๆปุ๊บมันจะกลายเป็นพื้น เป็นพื้นหลังเลยเป็น background เป็นเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันจะ มันจะหายรู้ไปไหม มันไม่ได้หายหรอกแต่กลายเป็นว่ารู้เยอะขึ้นอีก นี่คือเคล็ดลับของมัน ในการภาวนา